ตามหาตัวอุบาศว์
ท้องฟ้าสวยซะจริงๆเลยนะ อืม <laughs> อืม อ้าวเฮ้ทำไมท้องฟ้าถึงเปลี่ยนสีไปได้ล่ะวะฮะ อะไรกันล่ะเนี่ย
ดีท่านพระราชา
เจ้าเป็นใครกันนะฮะ เจ้าต้องการอะไรกันแน่เนี่ยฮะ เฮ้ยบอกมานะว่าเจ้าเป็นใครกันนะฮะ
ที่เจ้าถามมานะข้าไม่บอกเจ้าง่ายๆหรอกนะจะบอกให้ ถ้าอยากรู้ต้องเข้ามาอยู่ในปากของข้า
อย่าเข้ามานะ โอ้ เฮ้ยทำไมถึงฝันร้ายได้ขนาดนี้นะเนี่ย ว่าไงท่านโหน
1 2 3แบบนี้มัน สิ่งที่พระราชาทรงฝันเห็นก็คือตัวอุบาศว์
ฮะ อะไรกันเนี่ยฮะตัวอุบาศว์เหรอฮะ
เจ้าตัวอุบาศว์มันจะเข้ามาสร้างความปั่นป่วนให้บ้านเมืองในเร็ววันนี้
แล้วเจ้าตัวอุบาศว์นั่นน่ะมันอยู่ที่ไหนกันล่ะ
มันก็อยู่แถวๆนี้ละมั้ง
แหมท่านอมาตย์เนี่ยแสนรู้จริงๆเลยนะตัวอุบาศว์เนี่ยก็พวกอ้วนดำที่ชอบกัดไปทั่วยังไงล่ะโอ้โห
โอ้ โอ้ โกรธโกรธ เฮ้ยเจ้าบังอาจว่าข้าอย่างนั้นหรือ
ฉันก็พูดไปลอยๆอย่างนั้นเองนะ
นี่จะหาเรื่องกันใช่ไหมฮะ
ก็อย่ามาว่าเดียนก่อนทำไมล่ะยะฮะ
ทะเลาะกันอยู่ได้พวกท่านทั้งสองเนี่ยคิดจะช่วยข้าบ้างไหม ท่านอำมาตย์ทั้งสองก็โตๆเป็นผู้ใหญ่กันแล้วนะ เฮ้ยเอาละท่านโหรจะว่ามาสิ ว่าเจ้าตัวอุบาศว์นั่นน่ะมันหน้าตาเป็นยังไงและที่สำคัญมันอยู่ที่ไหนข้าจะให้ทหารลากตัวมันออกมา
คือว่าบอกไม่ได้หรอกพะยะค่ะเพราะว่ามันเป็นความลับของสวรรค์นะจะเอ้ย
เฮ้ย
นี่ไงเสียงสวรรค์เบื้องบนต้องโกรธข้าแน่ๆเลย ข้าไม่ได้บอกความลับนั่นเลยนะ
เสียงสวรรค์ที่ไหนกันเล่าเสียงผายลมของข้าต่างหาก สงสัยจะกินถั่วเยอะไปหน่อยท่านอำมาตย์
พะยะค่ะ
เจ้าทั้งสองจงติดตามหาตัวอุบาทมาให้ข้าภายใน7 วันหาไม่เช่นนั้นแล้วหัวของเจ้าจะหลุดออกจากบ่า
พะยะค่ะ
นี่แล้วสิมาเป็นมาบอสนะวิ่งเร็วนะ
ไม่ต่อให้ต่างหากเล่าเดี๋ยวจะแซงให้ดูนะ กับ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 
กับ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  นี่จะให้ก็ตามไม่ทันนะ
โอ้ย โบทเป็นยังไงบ้างอะ
เฮ้ยเจ้าหนู เล่นอะไรกันน่ะไม่รู้จักดูตามัดตาเรือ
คือพวกผมขอโทษด้วยนะครับ
ไม่เป็นไร เจ้ารู้จักทางไปบ้านผู้ใหญ่ไหม
อ๋อบ้านผู้ใหญ่ผมรู้จักดีเลยล่ะครับ ตรงไปทางนั้นเลี้ยวซ้ายทีขวาสองทีก็ถึงแล้วล่ะครับ
ขอบใจมากนะเจ้าหนู ไม่
ที่ทำของเล่นโบ๊ทพังนี่ยังไม่เห็นขอโทษเลยอ่ะ
เอ๊ะเขาไปบ้านผู้ใหญ่ทำไมนะ
โอ้ยปวดท้องซะจริงๆเลยเชียวสงสัยส้มตำเจ๊แจ๋วจะทำพิษซะแล้วนะเนี่ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย ข้าศึกบุกประตูหลังโอ้ยโอ้เจอ แถวนี้จะมีห้องน้ำให้ฉันไหมเนี่ยโอ้เจ้ยลมพัดจี๊ดขนลุกโอ้ยบ้านจืดจืดโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ้าอยู่ตรงนี้ก่อนนะยะเดี๋ยวฉันมาโอ้ยจักจ๋าจักจ๋าจืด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 ตรงนี้ก็ได้อุ้ย
กับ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  กับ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 เฮ้ตามมาแล้วเข้าสิบอสชักช้าอยู่ทำไมเล่า
โอ้ย
แล้ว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 
โอ้ยเหนื่อยจริงๆเลยอ่ะ เบนขี่ม้ามาแต่โบ๊ทต้องเดินมาเองเนี่ย โอ้ยนั่นมันม้าของจริงเลยนี่นะ
โอ้ใช่เลยอะว้าว
ม้านี่ตัวใหญ่จังเลยนะเบน
ใช่เลยหวัดดีเจ้าม้า ว่ายังไงโอ้มีของด้วยนี่ฮะนี่เจ้าของต้องอยู่แถวนี้แน่ๆเลยอะ นี่บอสเราต้องไปต่อกันแล้วนะไปดีกว่าปะโอ้ เฮ้ย หายไปไหนแล้วอะบอสเนี่ยเร็วจริงๆเลยเชียวอะไปไหนอะบอสบอส
เฮ้ยเบน เบน
อ้าวขึ้นไปทำอะไรบนนั้นอะบอส
บอสจะขี่ม้านะสิ
เอ้ย อย่าโดดลงมานะบอสอันตรายเฮ้ย
คอยดูดีๆนะเบนฮ่า
ฮะ ฮะ
ฮ่าเอ้ยเฮ้ย
เอ้ย
อยู่นิ่งๆนะเจ้าหมาเอ้ย ฮ่า เออฮะเอ้ย
เฮ้ยอย่าพยศสิเจ้าหมาอยู่นิ่งๆเอ้ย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 
เฮ้ ยกลับไปโลดเล
เอ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะเจ้าหมาหยุดเถอะนะหยุดก่อนโอ้
ยฮ่า กลับ
โอ้ยโล่งโปร่งสบายจริงๆเลยนะเราเนี่ยอุ้ย
ย หยุดนะเจ้าหมาบอกให้หยุดหยุดหยุด
เยอะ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  เยอะ
ไปเลยเจ้าหมา
ไม่ไหวแล้ว
ไว้อุ้ยตายไว้กรีดไว้โอ้ยตาเถน
เจ็บเป็นบ้าเลย ฮะหายไปไหนแล้วอ่ะเฮ้ยบอสบอสบอสหายไปไหนแล้วอ่ะบอส
อยู่นี่
ฮะ อ้าว
นี่บอสลงไม่ได้นะช่วยหน่อยดิ
เอาช่วยยังไงอะ
วายตายแล้วตัวหมาของข้าสัมภาระของ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เฮ้ย
ข้าอาหารของข้าโถ โถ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 
โอ้โห
หมดกัน
เฮ้ย
อ๋อ
อ้าว
โอ้
ฮะ
โห
โอ้ บอสรีบขอโทษเขาแล้วเข้าเนี่ย
ขอโทษนะครับ
แค่นี้นี่ยะ
คุณนะ
พวกเจ้ารู้ไหมว่าถุงนั้นมันสำคัญกับข้าขนาดไหน เฮ้ยแล้วฉันจะหาเจ้าตัวอุบาทเจอไหมเนี่ยเฮ้ยแขนมากเลยนะจ๊ะ
ฮะ เย้ย เว้ย เฮ้ย
หัวฉันต้องหลุดออกจากบ่าแน่เลย
โอ้
แล้วตัวอุบาทเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงเหรอครับคุณนะ
เฮ้ยจะไปรู้เหรอฉันก็ยังไม่เคยเห็นเลยนะรู้แต่ว่าถ้าหามันไม่เจอแล้วก็คือ
เฮ้ย
ฉันยังไม่อยากตายเพียงยังไม่อยากตาย
บอสเราคงต้องช่วยเขาแล้วล่ะ
ยังสวยอยู่เลย
เจ้าตัวอุบาทอย่างนั้นเหรอ ฮะบอสนึกออกแล้วล่ะฮะ
ฮะ
นี่คุณนะครับเงียบก่อนสักทีสินะ
เดี๋ยวยังไม่อยากตาย
นี่บอสรู้แล้วนะว่าเจ้าตัวอุบาทจะเจอได้ที่ไหนอะ
อุ้ยจริงเหรอจ๊ะน้องอุ้ยเจ้าหนูคิ้วต่อจ๋า เฮ้ยจะไม่หลอกข้านะ
ฮะ เฮ้ยบอสสักอย่างนะรับรองไม่พลาดแน่
แล้วมันอยู่ที่ไหนหรอบอส
ยังบอกไม่ได้หรอกนะไว้คอยไป้ดูกันดิฮ่า
โอ ย
มีเรื่อง
อะไรกันเนี่ย
น่าจะหนวดอะไร
เอาแล้วนะทุกคนนี่คือท่านอามาตย์ดำขอเชิญท่านพูดได้เลยขอรับ
ไหนพูดมาเด้
ข้ามีพระราชโองการจากพระราชา ทรงให้ตามหาตัวอุบาทนะ ซึ่งตัวข้าเองก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าใครรู้จักและจับได้ข้าจะให้รางวัลเป็นทองคำฝังเพชร
ตัวบาทมันอะไรก็ไม่รู้ว่ากลับกันดีกว่ามะ
เฮ้ยปะท้อตาแห้งเงินรออยู่ข้างหน้าแท้ๆเลย
เก ยเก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 ย เกยเกยเกย
รีบๆไปหามันเร็วเข้าแต่แห้ง
เกย เกยเกยเกยจ้า
ไปเลย
เอ้ยงานนี้ได้รวยเละแน่ๆเลยโอ้โห หาที่ไหนนะ เฮ้ยนึกออกแล้ว ต้องได้ผลแน่
เฮ้ยเฮ้ยป่านนี้อามาตย์ทั้งสองจะจับตัวอุบาทได้หรือยังนะ รู้ข่าวบ้างไหมท่านโหน
ขอเดชะยังไม่มีข่าวคราวเลยพะยะค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยถ้าเราหาตัวอุบาทนั่นไม่เจอแล้วจะเกิดอะไรขึ้นบ้างล่ะฮะท่านโหน
ก็จะทำให้เกิดเรื่องไม่ดีกับพระองค์ แล้วก็จะทำให้บ้านเมืองถึงกับล่มจมเลยล่ะพะยะค่ะ
ถึงขนาดนั้นเลยเหรอ โถโถเฮ้ย อนาคตของบ้านเมืองฝากไว้กับอมาตย์ทั้งสองแล้วนะ ใครที่มีตัวอุบาทก็นำมาให้ดูได้เลยขอเชิญท่านอมาตย์พิจารณาเลย
เขาข้าก่อนข้าก่อนฮะข้ามีตัวอุบาทจ้า ทางนี้ เอามาแล้วจ้ามาแล้ว
ไหนกันล่ะ
เฮ้ยเร็วสิตาแห้ง
แม่รู้แล้วจ้ารู้แล้วจ้าเงยเงยเงยนี่อุบาทแน่เลยเนี่ยเอ้ยโอ้ย
ชักช้าจริงๆเลย มีแรงหน่อยสิตาแห้ง
จ้าจ้าเงยเงยเงย
นี่กันละจ้ามาแล้วจ้าผู้ใหญ่
โอ้โห เป็นไง
นี่จ้าตัวอุบาทที่อีชานนครนำเสนอนี่ไงล่ะจ้าหมาขี้เรื้อนประจำหมู่บ้านของเราค่ะ กว่าจะจับได้เหนื่อยแทบแย่นะคะ
แบบนี้ใช่หรือเปล่าขอรับท่านอำมาตย์
นี่มันหมาขี้เรื้อนนะไม่ใช่ตัวอุบาทสักหน่อย
โถท่านค่ะก็ดูมันก่อนสิเจ้าค่ะเนี่ยนะเป็นหมาหนังกลับที่ไม่มีความสวยงามอะไรเลยค่ะแถมเนื้อตัวก็สกปรกไปแต่เห็บหมัดและที่สำคัญนะเจ้าค่ะมันเป็นหมาที่ได้ชื่อว่าขี้เกียจที่สุดก็ว่าได้นะเจ้าค่ะ อย่าแยงแบบนี้อุบาทพอไหมเจ้าค่ะท่านค่ะ
ขอข้าคิดดูก่อนนะ อ่ะใครมีอะไรอีกก็เอาออกมาเลย
ข้ามีจ้าท่านอำมาตย์
ว่ามาว่ามา
เกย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 ดูให้ดีเด้อนี่ดูไปเลย จะโชว์ให้ดู มืด เป็นยังไงอุบาทพอไหม
เยอะ เยอะ
เป็นไง
อุบาทจริง
เป็นไร
เฮ้ยเลิกเล่นสักทีได้ไหม รีบเอาตัวอุบาทของเจ้ามาดูได้แล้ว
ก็คือนี่ไงแล้วตัวอุบาทของแท้ อุบาทพอไหมล่ะท่านเหอนี่
เหม็นอะไรเนี่ย
โอ้ยนี่สุดยอดว่ะ
เมื่อกินอะไรกันเนี่ย
โอ้ยทำไมมันถึงได้เหม็นอย่างนี้นะ
วันนี้ทุกท่าน เป็นยังไงบ้างขอรับท่านเป็นแบบนี้อุบาทดีไหมครับอยากรู้กันเลยสิว่ากินอะไรนี่ไงล่ะปลาร้าพันปี
หาตูดหมู เหม็นจะทนไม่ไหวแล้วเนี่ย
โอ้ยข้าก็ทนไม่ไหวแล้วนะ
ข้าก็ทนไม่ไหวเหมือนกัน
อุบาทสะใจไปเลยไหมทุกท่านยี่อุบาทชนะเลิศไปเลยเนี่ยเยอะเอ้ยอ้าวเป็นอะไรกันเนี่ย สลบกันหมดเลยเหรอ
เสร็จแล้วจะไปสปาโอ้ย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 ลำบากลำบน หนูเพราะหนูรูปหล่อจ้ะเมื่อไหร่จะถึงสักทีละจ้ะพี่เนี่ยเหนื่อยจะแย่อยู่แล้วนะ
โถป้าเอ้ยนะ
อุ้ย
อดทนหน่อยสิครับคุณนะ เฮ้ยรีบๆตามมาเถอะครับฮะมาเลย ฮะ
บอกอย่างนี้มาตั้ง10 รอบแล้วมั้งเนี่ยถ้าหลอกกันแล้วก็น่าดู
ถึงแล้วแต่บอสถึงก่อนนะ
เฮ้ยเบนถึงก่อนต่างหากเล่า
เฮ้ยบอสถึงก่อนอย่ามั่วนะเบน
งั้นเอางี้ลงไปใหม่แล้วขึ้นมาอีกทีนึง
ได้เลยบอสไม่ยอมแพ้หรอกนะ
ย่ากว่าจะขึ้นมาได้ก็แทบแย่ยังจะแข่งกันอีกหรือเนี่ยฮะ
ขอโทษทีนะครับคุณนะ เฮ้ยขอเชิญพบกับตัวอุบาทเลยครับ
ไหนล่ะเหม็นจะมีอะไรเลยอะ
มีสิครับคุณนะ
ไหน
นี่ตัวอุบาทนะอยู่ในโพรงนั่นไงล่ะครับคุณนะดูเลย
ในโพรงนี่เนี่ยนะ จะมีตัวอุบาทอาศัยอยู่นะ แน่ใจนะว่ามีจริงๆนะฮะ อุ้ยโอ้โห ว้ายไว้ตายอุบาทไว้ตัวอุบาทจริงๆด้วยอุ้ยเจ้าสองคนเก่งจริงๆเลยเชียวอ่ะยอดไปเลย
ให้กับบอสนะบอกแล้วว่าเก่งกว่าใครๆอยู่แล้วอ่ะ
อ๋อใช่บอสเขาแสนรู้อยู่แล้วนี่ครับ
เฮ้ยแน่ใจนะว่าชมบอสอะฮะเบน
เจ้าแพ้ข้าแน่อำมาตย์ดำ เจ้าตัวอุบาทอยู่กับข้าแล้ว จะใช้วิธีไหนดีนะ ทำไงให้มันออกมาดีล่ะเนี่ย อ๋อ ใช้กิ่งไม้นี่แหละ เสร็จข้าแน่
เกยหาเกย
อยู่ไหน ออกมานะ ออกมาเดี๋ยวนี้นะ บอกให้ออกมาไงยะ โอ้โอ้โอ้โน โอ้ยถูกตัวมันแล้ว กึกกึก โอ้โหโอ้โหโอ้โหเยอะเลยตึม ยาย ตายไปกรีดว้ายตายแล้วตายแล้วตายแล้วอุ้ยบาดบาดอย่าแย่อย่าแย่อย่าแย่ที่สุดเลยไปพ้นอย่าไป เฮ้ย อย่าแย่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  มันไปหมดหรือยังล่ะยะ ไหนละตัวบาดละยะ อย่าบอกนะว่าคือหนูพวกนี้
ใช่แล้วล่ะครับหนูพวกเนี้ยก็คือตัวอุบาทไง
ต้มสะเปื่อยจนเละเลยนะเฮ้ยเจ้าหนู โอ้โธ่ฉันต้องกลับวังมือเปล่าเลยเนี่ยโอ้ยฉันยังไม่อยากถูกประหารนะยังสวยอยู่เลยอ่ะ หรือว่าเจ้าสองคนนี้คือตัวอุบาทนะฮะ เพราะทำให้ฉันยุ่งวุ่นวายตลอดเลย
ไม่ใช่พวกเรานะครับไม่ใช่
เอ้ยโบ๊ทเป็นว่าเรารีบเผ่นกันก่อนดีกว่านะ
ดีสิโบ๊ทก็ว่าอย่างนั้นแหละ
เฮ้ยคิดจะหนีหรือไงกันยะโถ่เอ้ยอย่าหนีนะจะตัวอุบาทด้วย
เอาละนะข้าจะกลับแล้วจะได้เอาเจ้าตัวอุบาททั้งสองนี่ไปให้ท่านพระราชาไงล่ะ
เดินทางโดยสวัสดิภาพนะขอรับ
ขอบใจมากนะท่านผู้ใหญ่ที่ช่วย ไม่อย่างนั้นข้าก็คงจะไม่ได้เจ้าสองตัวอุบาทนี่แน่นอนเลย
ขออภัยครับ แล้วรางวัลสำหรับปลาร้าพันปีเนี่ยจะได้เมื่อไหร่ล่ะขอรับท่าน
อาจารย์หมายขี้เรือนของอีฉันด้วยนะคะท่านค่ะ
โอ้ งกจริงๆนะพวกเจ้าเนี่ย ไว้รอให้พระราชาตัดสินพระทัยก่อนแล้วกัน เอาละข้าคงต้องรีบไปแล้วละ เฮ้ย
เอาโชคดีนะขอรับท่านอำมาตย์
ข้าไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมอำมาตย์ถึงไม่เลือกข้าเป็นตัวอุบาทนะโถ เฮ้ยเยอะ
หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ไปแล้ว
นั่นนะสิ
แม่เราก็นึกว่าจะได้เงินเลยเงย อย่างนี้ต้องมีตัวบาทของคนอื่นอีกแน่นอนเลยจะทำยังไงดีนะ นี่ เราต้องตามอำมาตย์นั่นไปจะได้รู้ว่ามีคู่แข่งไหม